กิน น้ำนะตั้งเอามาจุเล่นท่านนี่
Guys, my name is Junior.
สวัสดีจ้า คุณยายกับหลานๆมาอีกแล้วจ้ามื้อนี้
จุ จุซื้อเรียน
กินข้าวแลง จุเนื้อเด้อค่ะ
เอาหลาบไปนะ
Yes, and we're gonna
อืมฮัลโหล
um food. Alright.
อ่ะ
So we have meat.
อ่ะเบิ่งเนื้อ จุค่ะมื้อนี้จุ อืม จูเนียร์นั่งตรงนี้
Yes.
เต้ ทักทาย
สวัสดีครับ
โอ้ย
ยังอยากมา
อืม
สวัสดีครับ
So we have
ใจ
มีปู
okay.
ไม่เห็นยัง
ด้วย มี ปูด้วย
We have crab, we have lobster,
อืม
we have meat, we have everything.
อืม
เอาเลี้ยวให้ยาย
อืม
ไอ้มีมีไก่น้อยมีไก่น้อย
หน่อย เอาเลี้ยวให้เอาเลี้ยว
We have that. We have ไก่ทอด
อ่ะอ่ะ
แก้ข่าวให้ให้ยายหน่อย เอาแก้ข่าวก่อน
ไก่น้อย
มีไก่น้อยด้วยไก่
We have beer.
อืม
อืม
แอบเบียร์
มีครับเบียร์
แอบเบียร์
น้ำเจ๊กฮวยตัวละเอานั่งลงบัด
กินูนกินูนแมงกินูนวางไหนแมงกินูน
ป่นแมงจีนูน
อืม
Um, pile of poop.
อืม
เงินพักเห็นว่าผลพักเต็มซ้ำ
แมงกินูน
ก็คือมันเป็น อึ
อันนี้อันนี้อันนี้หมูป่านี่หมูป่า
อย่าพูดแบบนั้น
อุปะ
อันนี้ผัดหมูป่า
อึ
อืม นะเสืออย่าพูดแบบนั้นสิครับ
ฮอด
มันไม่สุภาพ
ดูสิมันเหมือนอะ
เสือ
อึ
มีผักหลายๆอย่างใบบักกูด
นี่แหละห้ามาฮอจุ
นี่ เนี่ย
นี่นี่พักฮอจุ
สมุนไพรแก้ไอ
อืมพักแก่จุ นี่บักแกงขมพร้อม
เนี่ย ความดัน
ได้เบิดทุกอย่างเลยมีแต่สมุนไพรล้วนๆ
ดีคักเด้อนี่ ใบบักกูดนี่ อืม ดีคัก นี่
เอามีปุ่นค่ะถึงทางมันนี่
นี่คือกันนี่ อืม
แข็ง
มามากินนำกันจ้า แซ่บ ไก่เฮ็ดกับข้าว กับข้าวให้ลูกให้เต้า มันก็มาจากตลาด
Is
ก็มาจากตลาด จูเนียร์กินอะไรได้มั่งลูก
nothing ไม่มีอะไร
หืม
โน
ไม่มีอะไรใช่ไหม
แข็งผม
เนื้อนี่เนื้อสุกกินได้นั่นนี่
ที่ถึงป่าถึง
เนื้อสุก
อันนี้ไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้
ไม่อยากเอา
กินไหม
อ๋ออยากกินอะไรได้หรือมันอยากกินนี้ได้
แซ่บแซ่บเนี่ย โอ
กินเบียร์นี่นะ
้
ใช่
กล้าเหรอ
เอาเอาเลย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 วันนี้เอาเลย
ล้อเล่นอยากเคยกินไปแล้วเท่านี้
เออ เอาเลย
<laughs> อยากเคยไปนิดหนึ่งนะ
โอ้
อยากเคยกินแค่เนี้ย
น้ำเจ๊กฮวยนี่นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเคยกินแค่เท่านี้นิดหนึ่ง
ไม่แย่ไม่แย่กินก็อีหยังเนี่ย
ครับ
อันอันเฮ็ดอันอ้อมน้องน้องอยู่ป่ะจ้ะ
บอม
บ่ได้เฮ็ด
เอาเป็นสัตว์จังเรามันหลายเนี่ย
เรื่องนี้ต้องเลย
มันเหนียวเหนียวมันน่องในท้องบ่ได้แท้
เออ
ต้มมันเปียๆซะเกิน
อืม ต้มแล้วค่อยต้ม
ต้มเหมือนกัน
อืม
ต้มใส่เครื่อง
มันน่องในท้อง
ต้มใส่เครื่อง
โอ้ยเสียดายคักซื้อผิด
ทำหน่องซ้ำกินข้างในล่ะ
ต้มเครื่องนี่
อืม
ข้างในตบ
แกงนั้นแกงนั้นก่อนนะวันยำนี่เหนียว
ต้มกับแจ่วโลดเนาะบ่ต้องอ่อม
อืม เออว่างามต้มจุเลย
อืม มันเหนียว
แม่เอาข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า นี่อย่างนี้ แกงเห็ด
เจ้าจุเลย
เนี่ย
Yes.
คุยกับเต้เต้หรือยัง
Yes. Yeah, no.
ยังไม่คุย
เต้
ไปคุยกันคุยไหม
ลูกนะหัวแบงนะคุณ
ฮะ
ยัง
ไปคุยกันไหม
ไม่ยากหรอกกินแล้วเจ้า
No.
ลูกทำไม
กินอิ่มแล้วเจ้า
ขึ้นบ้าน
No.
ขึ้นบ้าน
ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าเนี่ยข้าวเหนียวเนาะ
โอ้แซ่บอีหลีเด้อ
ยังไม่อยู่เออถ้ายังไม่อยากไปก็ไปได้
กูนอนอยู่ในเบิ้งยูทูบ
If you wanna go, you can.
ไล่
กินแซ่บกินไป
เอาวัน
กูน้ำลายกูแตกหัวใจไก่
ไอ้วันอะไรนะ
เออขยันจะอยาก
ถ้ายังไม่อยากขึ้นไปก็ไป
อัน ถ้วยนึงนั่งสู้กิน
อ๋อ speak อังกฤษ
If you want to If you want to go, you can go.
ก็พอแล้ว แซ่บแซ่บแซ่บเอา
อ๋อ ทำไมไม่ไปคุยกันล่ะ
ติดมันขนาดแล้วกินรวยรวย
อืมอืม
ทะเลาะกันเหรอ
ยำบักม่วงอ่ะ
อืม
ไม่รู้แต่เต้โกรธ
นะ
เต้เต้โกรธเนี่ยเหรอ
รวยอีสุ
ไม่รู้
นะ
สาวใหญ่
ว่าทำไม
ผักเชื่อนน่ะ
อื
ยายว่าไม่ได้โกรธหรอกมั้ง
ม
มาลำสาวหน่อย
เออ
ถ้าก็ไปกินข้าวครัวแล้วสร้างจุไปซื้อสินมาจุกิน
ไม่ได้ไม่ได้โกรธหรอก
อื ม
แล้วคนไทยเบียงคือกินจุ
ยายว่า
แล้วเป็นไร
ประมาณ
เป็นแบบว่า
ผู้ใดบุพากินปลาคอใหญ่พาเรากินมาสั่น
อืม
เอาติดใจมันเลย
แต่ว่าไม่คุยเฉย
ถ้วยนึงแล้วมากินให้อิ่มกินให้เบิด
เราไปถามดู
กินอิ่มแล้วไปนอนรับสบายสั่นแล้วว่า
เราไปด้วยกัน
อื ม
กินจุอย่างเดียว
ไป
จุอยู่รวยรวยอยู่กูกับ
ไปไปไป
ไม่แต่วาซาบิ
ไล่แตกน้ำแหม่
นี่มาลากนี่เจแล้วเพียท่าซบไว้
เออ
นอนย่ำนอนเพียท่าซบไว้ย่ำตื่นขึ้นมาเพียบัด
ถ้าเต้เต้โกรธเนี่ยจะแบบ วาซาบิ
แต่ว่าผมมันร่ำดีสั่น
อืม ยายทวดร่วมกิน นี่พายายทวดกินหยังนี่แกงเห็ดปิ้งปลา
แต่แซ่บแต่นอนแม่
กินกะบ่เบิดหลาย
ไล่กูแตกแล้วกูอดบ่ได้แล้ว
พุ่นน่ะ
โอ้ยแซ่บหลายสั่นอิ่มแล้วแม่ก็
ข้าวต้มก็มี
นี่ข้าวต้ม
ไม่ซบไว้แล้วสั่นไปนอนรับตื่น
อืมนี่ข้าวต้ม
กินได้แล้ว
ขึ้นเลียเบิ่งสั่นโอ้ยผมมันร่ำคือเก่าอยู่สั่น
พุ่นน่ะ ผ้าของยายทวดดินี่
เออ
นี่ผ้าเขายายทวด
แต่ติดมันอยู่วะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวเด้อ
นั่นว่ายายแล้วเอิ้นกินข้าวมาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำยาย
น่า
เออกินข้าวตอนเย็นเด้อ
แซ่บๆอืมนี่แกงเห็ดเราเห็นว่า
อืม
นี่แนวเรากินสำง่ายสำบายสำบาย
ให้ได้กิน
บักแง้วก็มีหวานบ่บักแง้ว
เอามาให้เลยอันนี้
พุ่นน่ะ แง้วหวานบ่
หวานหวานกินแล้ว
แง้วบักไฟบักกล้วยบักส้ม
นอนหลับ
พุ่นน่ะ อาหารยายทวดเฮา มักหยังนอนนี่
ต้มแซ่บแซ่บเลยแม่
นี่ก็มักนี่ <laughs> จะไปผลไม้หยังเนี่ย
ผลไม้ละทุกอย่างละ อืม
กิน กินกินกิน
ต้มเขียวหวานอ่ะแซ่บแซ่บ
มาเด้อมากินน้ำยายเด้อ
มันบอกนี่แม่
โอ้บักแง้วถุงนี่ก็อีกถุงบักไง เว้ย พูดอะ
อืม
พี่น้องเอ้ย
เนี่ยหวาน
บักแง้วไปแต่แซ่บคักแท้เฮ้ยเอามาแต่ใส่แล้วนี่
มันมันยากแล้วโควิด
เอาหน่อยมา
อืม อื
ใส่
ม อืม
ไปไม่ใช่บาทเดี๋ยวอัน
อืมเท่าเท่าเท่ามามาหาเต้เต้
What?
พาจูเนียร์ไปหาเต้เต้ก่อน
What?
ไหนนะครับ
Ooh. ไม่เป็นไร
นี่นี่เต้อยู่ในห้องหรือเปล่า เต้เต้ครับ เต้
เอาแต่เรียนน่าจะอาบน้ำ
เต้อาบน้ำเหรอ
น่าจะใช่
เอ้า ไม่มีใครอยู่บนบ้านเลย เต้
พี่เต้อยู่ในห้อง
เต้เต้
นี่คุยกับป้าปาอยู่ครับ
อ๋อ แม่คุยกับป้าป๋าอยู่ แม่คุยกับป้าป๋าอยู่ครับ
ให้เรากินผู้เดียว
ไหนก็บอกแล้วไง
รอลูก
เก็บไปกับปัน
เอาจูเนียร์ถือกล้องยายจะกินจุ มา มานั่งตรงนี้ถือกล้อง ยายจะกินข้าว จูเนียร์นั่งตรงนี้นะครับ
กิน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 
แล้วก็ถือกล้อง ทำไมวันนี้กล้องเราถือแบบนี้เราลืมไป
โอเคกินกินย่างเลย